สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพี่น้องครับผมมือนี้กลับมาเบิ่งแนวทางของ อันนี้เลยพี่น้องแนวทางของอ่า พระหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะพระหนึ่งพระบวชใหม่พี่น้อง พระหนึ่งพระบวชใหม่พี่น้องพี่น้องครับพระหนึ่งพระบวชใหม่กะบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับบ่ธรรมดาคือกันพี่น้องนะครับงวดนี้ งวดวันที่สิบหกมิถุนาสองห้าหกหกพี่น้องพระหนึ่งเนาะครับเนาะพระหนึ่งเพิ่นก็ให้นี่มีหลักฐานพยานอันเก่าพี่น้องนะครับผมพระหนึ่งเพิ่นวิ่งบน เจ็ด บนล่างเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องนะครับบนล่างเจ็ดกับหนึ่งของพระหนึ่งมันมีอย่างแน่พี่น้องไปเบิ่งกันวิ่งบนล่างเจ็ดกับหนึ่งเข่าที่วิ่งเจ็ดพี่น้องจับคู่ให้ก็ได้เสียวได้รุ่นตลอดพี่น้องนะครับได้เสียวได้รุ่นพี่น้อง นะครับนี่แหละแนวทางของเพิ่นวิ่ง บนล่างเจ็ดกับหนึ่งจับคู่ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกและก็เจ็ดเจ็ดพี่น้องเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแต่มันไปออกเจ็ดสองตัวเก่าบ่มีไผถูกหรอกครับอาจารย์ใดสำนักใดบ่มีทางสิให้เจ็ดสองครับผมบ่กล้าการันตีบ่กล้าฟันธงเลยว่าเจ็ดสองไม่มีบ่มีครับผมการันตีได้เลยบ่มีกล้าฟันธงเจ็ดสองเพราะว่ามันออกไปแล้วพี่น้องครับผมนี่แหละครับแนวทางของพระหนึ่งครับผมเลขล่างก็ถือว่าหลุดพี่น้องเลขจับคู่หายหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดมั่นใจที่สุดคือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่น้องขีดให้สามอันได้พี่น้องมั่นใจแต่ไปออกเจ็ดสองสองเจ็ดนะพี่น้องเนาะถ้าออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็โอเคพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องครับเฮามาตามต่อกับพระหนึ่งกัน ว่าเพิ่นเอาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องแนวใดพี่น้องมักอันใด แบบใดพี่น้องเอาไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเอา แนวทางใดมาฝากพี่ตอนน้องครับผม นี่ก็คือแนวทางนะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งกันกับพระหนึ่งนะพี่น้องงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งอ่ะใส่นี่ไปก่อนพี่น้อง หนึ่งกค สองห้า หกหกพี่น้อง นะครับ พระหนึ่งใส่เรากลัวเราไว้กัน นะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเรามีแนวทางให้ฝากพี่ตอนน้องแน่นอนพี่น้องบ่ต้องห่วง นะครับแนวทางเพิ่นมีอย่างแน่เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกัน นะครับ เพิ่นวิ่งหยังพี่น้อง วิ่ง บน วิ่งบน เจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องวิ่งบนเจ็ดเม็ดเดียวของพระหนึ่งงวดนี้เด้อ ยังบ่ถิ่มเจ็ดคือเก่าพี่น้องไม่ทิ้งเจ็ดนะครับ สูตรเพิ่นนะพี่น้องสูตรเพิ่น ไม่ทิ้งเจ็ดพี่น้องแล้วจับคู่ให้พี่น้องมาเบิ่งการจับคู่ การจับคู่พี่น้องการจับคู่เนาะพี่น้องเนาะการจับคู่ เจ็ดหยังพี่น้องมาเบิ่งกัน เอ่อมาดูมาชมกันเนาะพี่น้องว่าเจ็ดหยังพี่น้องว่านี่ ว่าเจ็ดหยังของ เอ่อ ของพระหนึ่งครับผมมาเบิ่งกันครับครับผมเจ็ดอะไรเจ็ดสี่พี่น้อง เจ็ดสี่ เจ็ดห้าพี่น้อง เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดพี่น้อง นี่แหละครับเป็นแนวทางของพระหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเราก็มีฟันธงที่เด็ดให้อยู่ใกล้ๆมือพี่น้อง อ่ะพี่น้องอ่ะอันนี้คือ สูตรร่วมบนล่าง สูตรร่วมบนพี่น้องวิ่งล่างต่างหากได้พี่น้องมาเบิ่งล่างแล้วมีอย่างฝากพี่ต้นน้องล่างพี่น้องอ่ะ ล่างมีอะไรบ้างไปดูกัน วิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างได้พี่น้องได้วิ่งบนเป็นบนวิ่งล่างเป็นล่างของ อ่า ของพระหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะวิ่งล่างพี่น้อง วิ่งล่าง วิ่งล่างพี่น้องวิ่งล่างหกพี่น้อง วิ่งล่างหกพี่น้องเอา เดี๋ยวหกยังมีอย่างแน่ไปเบิ้งกันพี่น้องมีหกอะไรบ้างจับคู่ให้พี่น้อง เพิ่นจับคู่ให้มีอย่างแน่นะพี่น้องไปดูกัน นะพี่น้องจับคู่ให้มีอย่างแน่พี่น้องเอาหกหยังบาดนี้พี่น้องมาเบิ้งกัน หกหยังบาดนี้ อ่า หกหยัง อ่า หกอะไรมีหกสามพี่น้อง หกสาม หกห้าพี่น้อง หกหก หกเก้า พี่น้องครับนี่แหละครับแนวทางของ แนวทางของ พระหนึ่งนะครับก็สิเห็นผลงานกันแล้วเนาะงวดที่แล้วเลขวิ่งไม่เคยพลาดเลยตั้งแต่ทำคลิปมาคลิปแรก <laughs> พี่น้องคลิปแรกเพิ่นให้กำลังใจมาเลยพี่น้องคลิปแรกให้กำลังใจมาเลยพี่น้องครับผมสำหรับพระหนึ่งเนาะครับพี่น้องเอางวดวันที่หนึ่งพี่น้องงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมได้พี่น้องเด้อสองห้าหกหกพี่น้องครับผมนี่แหละครับหลักฐานอันเก่าของพระหนึ่งงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกพระหนึ่งให้วิ่งบนวิ่งล่างเจ็ดกับหนึ่งแต่เข่าเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะจับคู่ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแต่ก็ได้เสียวได้พี่น้องได้นี่ ได้เสียวได้มันจับให้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเสียวได้เสียวได้เสียวพี่น้องครับผมนี่แหละครับแนวทางของพระหนึ่งพี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอเพิ่นไว้ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอพระหนึ่งไว้แล้วงวดต่อไปสิได้เจอกันพี่น้องเอาพี่น้องครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกพระหนึ่งได้บอกไว้วิ่งบนไปที่เจ็ดเม็ดเดียวบนเป็นบนเด้อพี่น้องวิ่งล่างตั้งหากบนตั้งหากพี่น้องนะครับวิ่งบนเม็ดเดียวจับคู่ให้เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดแปดพี่น้อง วิ่งล่างพี่น้องวิ่งล่างหกพี่น้องวิ่งล่างหกจับคู่ให้มีอย่างไรพี่น้องไปเบิ้งไปชมกันมีจับคู่ให้ก็มีหกสามพี่น้องหกห้าหกหก กับหกเก้าพี่น้องครับผมนี่แหละครับคือความสุดยอดของพระหนึ่งพี่น้องครับผมแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะเอาพอได้กดไลค์กดแชร์พ่อใจดีก็ขอให้มีโชคมีชัยร่ำรวยตลอดไปพี่น้องตลอดตลอดไป จน ร่ำจนรวยจนที่หาหมองสิเก็บเงินก็บ่มีพี่น้อง อ่าพรใดพรนั้นพี่น้องพ่อใจดีให้พรไปพรนั้น มีแต่ประสบความสำเร็จนะครับเนาะมี แต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะคนเฮาให้พรกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสือใดพี่น้องนะครับผม เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องพ่อใจดีChannel ได้พี่น้องเด้อมักอาจารย์ใดสำนักใดก็แคปหน้าจอเพิ่นไว้และคอยติดตามเพิ่นพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็บ่มีหยังมากมายฝากพี่ตอนน้องมีแต่คำว่าสวัสดีครับผม